มานะแม่ ใจ สบายดีเด้อป้าลุงบัดสกุทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มา อยู่น้ำหลานเนาะอีกมื้อหนึง เพิ่นห้องมามาเบิ่งเนี่ย เพิ่นห้องมามานะเบิ่งเนี่ยควักแวบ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 อยู่ บ่ฮ้อนมากก็อย่าลูกมันหนาว ฮะ ห้องมันมาเฮ็ดหยัง ฮะ เบิ่งกระเป๋าบูเจ้านะมีเงินบ่น่ะ อาขอแน่
บ่หาจุบใบบ่หามาเบิ่งดูหา
เอามาให้อาว่าอาสิไปอันเล่นมักตกบุกนี่ <laughs> เอามาให้อานะเงินน่ะ ขอแน่ขอแน่ ว่าเด้ย ให้อาขอแน่ก็ลูก เอาบูบูเจ้าน่ะ เงินอยู่ทางในมันน่ะ อย่าให้บักปุ้ยปุ้ยบ่ประมาณนั้นแม่ <laughs> โอ้ขี้เดียดเสียงหัวเลย มาแล้วแม่ มานั่งพี่ไว้ลูกไว้ มีตู้บ่มาบ่มานี่ ตู้บ่ได้มาบ่มานี่ ตู้บ่ได้มาบุญบ่นี่ ว่า อย่าเฮ็ด เบิ่ง เฮ้ยเขาสิแพงหมาเฮ้ยเฮ้ย อย่าไปดึงเอานะเกิบนะ ออกมาออกมา มันจะกัดคอนะ เจ้าพยานบ่มันกัดคอนะ ใช่คอนะอยู่นี่บ่คอนะ ไปใช่นะไปใช่นะ ล้มได้หมดนี่เนาะ พายจับนี้ธงนะลูก ธงเจ้านะ นี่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 มันสิของแข็งนะ โอ้ยหลานสาวนี่ มามันสิของแข็งของขาได้นี่เบิ่งพายจะดีแน่เนี่ย เดี๋ยว <laughs> ห่าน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 เดี๋ยวก็ของล่มนะบูบูนะ หลานเลย อาพายหายบ่ อาพายหายแล้ว มันจะของแข็งกีฬาล่มเด้อ ไปแซ่บันนี้ลูก เขามาห่มพี่นา แมว แมว เฮ็ดหยังบัดนี้ เฮ็ดอีสังบัดนี้ ฮะ อีหลาเฮ็ดอีสังบัดนี้ฮะ ว่าผักกาดอยู่ผ้าใหญ่งามแน่เนาะ
ใส่เท่านี้ใส่เข้าไปตาอันข้าวหอมมาอีกตัวนึงเบิด
บ่ ผักกาดนี่กินกับลาบแซ่บ กะจ้า เออ ถือ โอ้ย ผัดคิดอยากเฮ็ดก็บ่ต้องบอก <laughs> หัวเว้ย อย่าไปนะลูก พูดนะ ไปทางมันเรียบพี่นะ มักแท้หม่องมันบ่เรียบนะ พุ่นไปตั้งเจ้าผู้ตั้งผู้ ไป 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 อย่านั่งนะ นั่นน่ะตั้งขี้ดินนะ ไป ไป ไปนั่งตั้งตัวนะ หลานน้อยนี่ มาไว้ มาไว้ เดี๋ยวก็ล้มนะ ย่างแตะไปแตะมาอยู่คนเฮานี่ เออ อีหล่านั่งตัวนี้แหละของอีหล่า นั่งบัดนี้ ฮะ คือบ่นั่ง ไปเด้อ เกี้ยนกัดคอเด้อ ไปทางนั้นเด้อ เกี้ยนตกใส่เด้อ เกี้ยนตกใส่ได้ ยัง เอี้ย ขี้ดิน เอี้ย เอี้ย ผู้ไปนั่งผู้ลูกไป ไปนั่งนำไอ้ตูนผู้ไป นั่งนำไอ้ตูนผู้ไป ใช่ไอ้ตูนนะ ใช่ไอ้ตูนนะ หึ หัวน้ำมุกกันไม่ตู้นี่ เดี๋ยวมันเหี่ยวมันก็เบาแล้วนี่ นั่งลง นั่งลง นั่งลง
ลงไหมลูก
นี่นมไผ่ นมไผ่ นมไผ่ <laughs> นมไผ่นี่ อ่ะ พอแล้ว ไผสิให้คืน หึ ไผให้อ่ะฮะ มันก็ฉลาดเด้เฮ้ย ฉลาดแท้เฮ้ย เราก็คอยนั่งเนาะ อย่าเฮ็ดมันลูก จำสิกินติ นี่ บ่จักหวาน บ่จัก
มาปลูกเลยจ้ะ ปลูกเป็นที่ก็ได้ นี่ก็แม่
มีหยัง มีหยัง เว้าหยัง ฮู้ว่าไปเล่นเฮือนอาปะ ไปเล่นเดินเฮือนอาปะ อู้ ลมแฮงแท้นี่ เย็นเด้ มีแฮงเด้ ไป ไป ไปเล่นไป เล่นอยู่นอกปะ อย่าเฮ็ดนะ ล้มนะ เฮ้ย คน บ่พังนี่ อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด โอ๊ย อาเมือปะเลยเด้อ คนขี้ดื้อนี่ เมือก่อนเด้อ เมือก่อนเด้อ เมือปะก่อนเด้อ เมือก่อน เมือก่อน เออ พี่ช้าง เมือก่อน <laughs> หมายฮ้องออกมาตัวบ่มาเนาะ <laughs> เฮ้ย ใช้เฮือนอานะ อยู่ทางใดเฮือนอานะ ใช้เฮือนอานะ พูน อาเมือปะก่อน เมือก่อนเด้อ วัด อาเมือก่อนเด้อ อาเมือก่อน อาเมือปะคนก่อน อาเมือปะคนน้อยก่อน บายดีพี่ช้าง <laughs> อาเมือปะแล้ว โอ้ เสือกว่าวไอ้ทิด ในเสือกว่าวไอ้ทิดเห็นบ่ หึ อ่ะ ดึงชาย ฟูฟูฟู หมากบาน วัด บานไอ้ทิดวัด ผู้น่ะหมากบานไอ้ทิด ในเตียงน่ะ ลม ลม ลมพัดหน้าเด้ บ่คัดมือบ่ เอา มาพี่ลูกมาพี่ เตะบานปะ เตะบานไอ้ทิดปะ มาพี่เตะบานไอ้ทิดเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เตะบานไอ้ทิดก็เด้อ ไผได้สิไปนำเพิ่นน่ะ อีเกี้ยนกัดคอเด้อ ไปผู้เดียวเด้อ มานะแม่ บ่ มันฮ้อนแดด มาพี่ไว้ นี่มาเข้าเล่นนี่ มาเล่นพี่ มาไว้ลูก มานะแม่ ไปเด้อ แมวกัดคอเด้อ <laughs> อีหล่าบ่ย่านบ่ แมวกัดคอย่านบ่ หึ นี่นี่บักบานอ้ายอยู่นี่ บักบานอ้ายนี่ อยู่ในเตียงนะ อยู่ในเตียงนะ เอาบ่ เอาบ่ เอาให้ เอาบ่ เอาบ่ลูก เอาบ่ เห็นบ่ เตะบัดนี้เตะ เตะเอาตีไปสิอุ้มมันให้ยัง อุ้มไปใช้นะ อุ้มไปใช้ลูก อุ้มไปใส่เด้นะ ฮะ สิอุ้มไปใส่ ฮะเสียงยังนะ เสียงยังนะ ฮะ ชนหดกันอันนี้ว่าดอก เบิ่งนี่กูว่าย่างก็ได้ ย่างก็บ่เบิ่งอีช่าง วัดแมงจีวัด แมงจีนะ เห็นบ่ เห็นบ่ลูก เห็นว่าแมงจีนะ ผู้มันไต่แล้วมันไต่แล้วผู้ ผู้ จากนั้นมันก็ไต่นะฮะไต่งอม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 นะทุจ้าเลยนี่นี่อีหยังนี่ในโทรศัพท์อ่านนี่ ทุบ่ นั่งบ่ เห็นยัง ฮะ ไปใส่นะลูก แมงจีนะ แมงจีบ่
ไม่ต้องไปนี่
แมงจีหั่นดอก แมงจีหั่นดอกลูก เห็นบ่ เห็นว่ามันใกล้สิไตแล้วฮะ เห็นบ่วะ อย่าออกแดดอย่าออกแดดลูกเข้ามาห้องโอ้เตะบานก็เป็นนี่ ตุ้มว่ะฮ่าฮ่า ฮ่าเออคนเก่งเอ้า เตะบานก็เป็นอ่ะนี่ บอก มาเตะพี่มาเตะพี่เตะห่มพี่ลูก เตะห่มเออ ปงลงมานี่ปงลงละเตะ เอ้า เก่งอะลีอันนี้ นั่น เออ เห็นว่าเมื่อกี้นะ <laughs> เอาไอ้พี่จะเอามือเขี่ยวไปจ้ะเตะมาเตะมาพี่ เตะมาหาพี่ เตะบานก็เป็นบัดนี้ ไปจับมาบัดนี้ไปอุ้มมา ไปอุ้มมาลูก อุ้มขึ้นมาอุ้มขึ้นมา โอ้เก่งเก่งเก่งอ่ะวางลงบัดนี้ลูก ปงลงและเตะบัดนี้ โอ้ ไปใช้บัด แมงจีตะแมงจีกัดคอเลยนะแมงจีนะ จี เห็นบ่จีลูก แม่นบ่จีนะ
ไป
ฮะ นั่งลงเออนั่งใกล้บักบานโอ้เก่ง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 ทูจ้าดูทูจ้าดู จ้าเห็นอีหยังนี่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 หลังโทรศัพท์อานี่อีหยังนี่ อีหยังนี่ วะ ทูบ่นี่ทูบ่นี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 ่ เห็นบ่ ท่านั่งคนเอ้ยสะอ่อนเด้ ใช่อ้ายเด้
มามาเต็ง
เออเกิดมาเกิดมาอาใส่อยู่ลูก เอาที่ถอดไปหนัง ถอดไปยังฮะ โอ้คนเฮานี่วะ จักไม่เห็นถอดจักไม่เห็นใส่อยู่ เห็นบ่แมงจีนะ แมงจีมันสิไปล่ะ ไปใช้
มาเก๋
ไปแล้วสิบ่ ไปแล้วติลูก ใช่แมงจีนะไปแล้ว หายไปแล้ว แม่นบ่ ไปแล้วบ่ลูกบ่ โอ้ยท่านั่งนะสะอ่อนเด้ ใช่ไอทิดเด้ ไอทิดไปใช่ลูก ไอทิดไปโรงเรียนเหรอ ไอทิดไปเฮียน ใช่ไอ้อะ ห้องดู ไอ้ ห้องไอ้ก่อน วัด ไอ้ ไอ้เราก็ ตามันกอด สะอ่อนเด้ สะอ่อนเด้
ไป
ไอ้
ไปเอา
ยังบ่ไปนะมันนอนอยู่นะ เห็นบ่มันกรอบๆอยู่นะ เห็นบ่ลูก
จึงจึง
ใช่ นั่งเรียบร้อยแท้
อยากไปแม่
ฮะ ยังลูก เอาระวังมันกัดตีนเจ้าเด้อจะไปไกลมันนะเด้อ ใช้เสียงนกดูใช่ วัด นกดูใช่ลูก โอ้โห เสียงนกห้องเห็นบ่ได้ยินบ่จิ๊บ จิ๊บอยู่ ยังเสียงไม้ไปเคลียร์มันบัดนี้ มึงเนี่ยเสียงนกนะได้ยินว่านกนะ ลมเลยมันตรงนี้น้อง ลมแบบเย็นแห้งเลย เฮ็ดหยังบัดนี้ เฮ็ดหยัง หึ อีหลาเฮ็ดหยัง ใช้แบบผู้ไปเคลียร์แมงจีผู้ เอาไม้ไปเคลียร์แมงจีไป แมงจีอยู่ใช้แมงจีนะลูก หึ บ่ลูก หึ ลมแห้ง ลมแห้งนี่ทาง รถแล่นนี่ควันมื่นหูมื่นตาก็ไม่ได้พ่อแม่พี่น้องเลย ไปส่งลูกแล้วสะท้องก็กลับมาเฮือนมานี่ ไปส่ง ประตูแล้วก็เลยอ่ะบ่แม่นไปส่งน้องสาธิตก็เลยรับในตู้มาเลยไม่เช้า ประตูเราไม่ได้ไป เราอยู่เฮือนเรา ตอนแรกก็ได้เราสิไปหา ไปหับน้องวิวลี่ พูนไปละพัด เห็นบ่ลูกมันไต่ไปละ เห็นบ่ เห็นบ่มันไต่ไปละ เห็นบ่ผู้ <laughs> ไต่ไปแล้ว เห็นบ่ พี่หลาเห็นบ่มันไต่ไปผู้งอมงอมไป ไปเอาไป ไปเอาบ่ พี่หลากล้าบ่ไปเอานะ หืม พูดดิ มันไต่มาเลยเห็นบ่ หืม เห็นบ่ผู้มันไต่มาเลย เห็นยังปากมันแบบแบบแบบอยู่ หืม อ่ะมันห้องจี๊ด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  หืม เห็นบ่ลูก เห็นบ่ แพงไปได้ลานข่อยนี่ จักควมก็ยังไง ลานน้อย เห็นบ่ลูกเห็นบ่มันไปนะยุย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  ฮะ เห็นบ่
นอนไหม
ฮะ ห้องมันมาเนี่ย ควักเอามือควักเอามันมาดิ มันสิมาบ่มันมาหาเจ้าบ่ฮะควักมันดู ฮะ ควักเอามันดู ควักเอามันดู มันสิมาหาอีหละอยู่บ่ ฮะ เย็นบ่ลูกเย็นบ่เย็นสบายเฮ็ดได้เย็นสบาย เย็นสบายเย็นสบายชาวนา เย็นสบาย เดี๋ยวมันดุดลงแหละ มันดอมดุด เอาไม้ให้ไว้ไปเคลียร์ไว้ ไม้เจ้าให้ไปเคลียร์มัน เด้ไม้เจ้าอยู่นี่
ไป
นี่ไม้เจ้าอยู่นี่เอาไปเคลียร์แล้ว หมักบานได้นะหมักบานได้ เออวางไว้หันละลูกวางไว้หันละ วางไว้หันแล้วไปใส่เด
ไปหรอ
เห็นว่ามันไปแล้วพู ไปแล้ว
มามา
มา ห้องมันมาบ่
โอ้ย
<laughs> เคลียร์มันออกมา ย่านนั่นใช่มันไปแต่มัน ไปเบิ่งเนาะ ไปเบิ่งดูมันตาย <laughs> เห็นบ่ เห็นบ่
ไปนี่
ไปแล้ว มันไปแล้วบ่ลูก ไปแล้ว ควักมันออกมาดิห้องมันออกมา
ไปนี่
ฮะ
มานี่
มานี่ใช่
มาไป
จับมันออกมา ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ไปอหลีบ่เห็นนะ ใช่ลูกมันไปทางใดลูก โอ้ไปไกลอหลีเนาะ
ไปนี่นะ
ยายระวังมันกัดเด้อ มาเด้มันออกมาเลยค่ะ <laughs> มันออกมาเลยเห็นไหม เห็นบ่ปะเนี่ย มันออกมาเลย เดี๋ยวมันก็ไต ทูจามันแล้วค่ะ โอ้แก้วบาน ก็โอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องในคลิปนี้สาวทองก็สิจบคลิปไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ที่มารับชมคลิปของสาวทองที่บ่ข้ามโฆษณาก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆเด้อเนาะ ไปแล้วสบายดีและสวัสดีเบิดทุกคนทุกคนเด้อ ทุจ้าแล้วลูก จ้าเลย วัด วัดเลย อีหยังนี่ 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 ว้าย มันกัด สบายดีเด้อเบิดทุกคนทุกคนเนาะ